วัดหนองแวงพระอารามหลวง จัดพิธียกยอดฉัตรทองคำ พระมหาธาตุแก่นนครอย่างสมเกียรติ เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 45 นาที วันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ที่วัดหนองแวง พระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ได้มีการประกอบพิธียกยอดฉัตรทองคำ ประดับเหนือพระมหาธาตุแก่นนครอย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ โดยมีสมเด็จพระมหาวีรวงศ์ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม กรรมการมหาเถรสมาคม และเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ท่ามกลางบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์และความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวง พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยพระเถรานุเถระ พระภิกษุสงฆ์ สามเณร นายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศ เดินทางมาร่วมพิธีเนืองแน่น เพื่อสักการะและร่วมเป็นสักขีพยาน ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของชาวขอนแก่น สำหรับพิธียกยอดฉัตรทองคำเหนือพระมหาธาตุแก่นนคร นับเป็นพิธีใหญ่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวขอนแก่น สะท้อนถึงความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พร้อมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ทั้งยังเป็นการสืบต่อเจตนารมณ์ของพระธรรมวิสุทธาจารย์ คูณยนุติกรรมมหาเถระ อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองแวง ผู้ริเริ่มการก่อสร้างพระมหาธาตุแก่นนคร ตามมโนปณิธาน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และเป็นที่สักการะสำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งใกล้และไกล พร้อมกันนี้ ในระหว่างพิธีมงคลอันสำคัญ นายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้อ่านพระบรมราชโองการ พระราชทานสมณศักดิ์ แก่พระครูสัญญาบัตรต่อหน้าพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานอย่างสง่างาม เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ จากนั้นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น ได้อ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช ว่าด้วยการแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดหนองแวง ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญต่อการบริหารและพัฒนางานพระพุทธศาสนาในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ภายหลังการประกาศแต่งตั้ง พระสงฆ์ได้ร่วมกันเจริญชัยมงคลคาถา เสริมความเป็นสิริมงคลให้พิธีการทั้งหมด ขณะที่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้ประทานสัมโมทนียกถา ฝากข้อคิดธรรมะ และเน้นย้ำถึงการธำรงรักษาพระพุทธศาสนา พร้อมอวยพรให้พุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งกายและใจ